สวัสดีครับพบกับ FIFA MOBILE ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนักเตะคานิบอลนะครับที่จะต้องเป็นสายเติมเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับ นั่นคือคนนี้เลยครับอ่านี่เลยครับ Richarlison นะครับ สิบห้าจุดหก ล้านนะฮะค่อนข้างที่จะราคาแรงเหมือนกันนะครับ แต่เราก็เพื่อน้องๆนะครับ เราก็ซื้อมารีวิวนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู stat เขาคนนี้เลยครับ Richarlison ครับมันในเรื่องของ skill boost ก็คือ shooting นั่นเองฮะ shooting นะครับจะช่วยในเรื่องของ stat การยิงนะครับ พลังการยิงค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะฮะการควบคุมลูกบอลนะครับ การจบสกอร์ ความเร็ว แล้วก็ความแข็งแกร่งนั่นเองฮะที่เด็ดของ Richarlison นะครับนี่ครับความถนัดของเท้าเนี่ยห้าเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ค่า stamina เก้าเต็มสิบนะฮะก็ค่อนข้างที่จะอยู่ยาวอยู่เหมือนกันนะฮะ skill move สี่ดาวนะครับ ใครที่เป็นสายชิ่งนะครับ สายลากเลื้อยนะครับ skill move สี่ดาวเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะฮะราคาอยู่ช่วงประมาณ สิบหกจุดสี่ ล้านแล้วนะ เออ เมื่อกี้นี้ซื้อมา สิบห้าจุดหก ขึ้นไปเลยนะ แป๊บเดียวนะ ขึ้นแป๊บแป๊บเลยนะฮะ ในเรื่องของ stat นะครับ โอ้โห ความเร็วก็ค่อนข้างดีนะ เก้าสิบหก นะครับ speed ปลาย เก้าสิบ นะครับ การจบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะ ยิงแรงนะฮะ หนึ่งร้อย ยิงไกลธรรมดานะครับ แปดสิบ นะครับ การหาตำแหน่งค่อนข้างดีนะ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ส่งสั้นส่งยาวพอได้นะครับ vision ก็พอไหวครับ การ cross บอลได้นะครับ curve ดีนะ ในเรื่องของการเลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด นะ ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ เกือบถึงร้อยเหมือนกันนะฮะ การควบคุมลูกบอลนะครับ เก้าสิบสี่ ความคล่องตัวอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ไม่ถึงกับว่าดีมากนะครับ ในเรื่องของการโหม่งนะ heading เก้าสิบแปด กระโดดดีนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ความแข็งแกร่งอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะ ก็เกือบถึง เก้าสิบ นะ ความดุดันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ Attack High นะครับ เกมรุกดีมากๆเลยนะ เกมรับก็กลางๆนะฮะ skill move ก็คือ roulette นั่นเองนะครับ พลังแฝงก็คือในเรื่องของการเลี้ยง หนึ่งต่อหนึ่ง การดวล การประกบอะไรพวกนี้ครับ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ มีไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็มีพลังโหม่งที่ดีมากๆเลยนะฮะ อ่ะ เหมาะกับสายเปิดโหม่งของพี่เลยนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผม เป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผม พี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับ มีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผม รับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผม ราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม สะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ และทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอน และที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผม ลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโอเคครับลิเวอร์พูลเจออีเวนอีเวนอีเวนหรือเปล่า น่าจะเป็นอีเวนนะ อ่าลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม holding นะฮะ หัวหอกคือ Richarlison ครับ ส่วนอีเวนนะครับ อีเวนนะครับ อีเวนมาด้วยแฮร์รี่เคนนั่นเองครับผม อ่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์นะฮะ ก็เป็นเจ้าบ้านนั่นเองครับ อ่าเปิดตีต่อบอลมาที่อาโนครับ ไหลมาที่วาเลติครับแหมโดนเคน สกิดออกไปนะครับมาเน่ครับ มาทางกราบซ้ายครับมาเน่จะยังไงครับโอ้โหลูกนี้ว่าไงครับถึงไหมถึงซาร่านะ เกือบถึงครับ ลูกนี้ทำออกไปครับ ลิเวอร์พูลเสียลูกเตะมุมครับลูกนี้ เคนเกือบครับ ขึ้นหม่งกับใครไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาโนคืนบอลมาให้ซาร่าครับซาร่า หาเพื่อนก่อนโอเคมีช่องครับอืม อ่า Richarlison ได้แตะบอลหนึ่งครั้งแล้วโอ้โหอาโนไหวไหมอาโนโอ้โห ต่อบอลไม่ดีโอ้โหถึงฟันได้เลยฮะ ต่อมาที่ จอร์จินโญ่ครับอ้าว Richarlison ลูกนี้ว่าไงอือหือหมุนหนึ่งทีครับ จริงๆกะจะกดแบบเช้งเลนนะ <laughs> กดพลาดนิดหน่อยลูกนี้จอร์จินโญ่เอาคืนได้ครับอ่าไหลมาที่ดาวี่ครับ ดาวี่มาให้กิริตครับกิริต จะคืนดาวี่แต่ โดนสกิดครับ ลูกนี้กิริต คืนมา Richarlison เช้งเลนไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงดูซิโอ้โห ยังได้ยังได้ฮะยิงคมอยู่นะ ขาขวายังโอเคอยู่นะฮะ เข้าเข้ากรอบอยู่เข้ากรอบอยู่ลูกนี้ว่าไงครับ ลูดิเกอร์สกัดออกไปได้ครับ เคนจ่ายมาที่ซาร่าซาร่าว่าไง ซาร่าชิปมาที่เคนครับ อืมดาวี่ สกัดออกไปได้นิดนึงครับทำให้เสียจังหวะครับ ลูกนี้ฟันได้ โอ้ Richarlison ไปแล้วกิริต ลูกนี้ ใส่สกอร์ได้เลยครับลูกนี้ใส่สกอร์ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ยโอ้ย อืมลูกนี้ควรจะยิงนะเมื่อกี้นะ เราก็บอกว่าเพื่อความมั่นใจเลี้ยงต่ออีกเฉยโอ้ ซาร่าลูกนี้ว่าไงครับซาร่า อืมเฉียงเลนไปหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหโดน เฮ้ยมงได้โอ้โห Richarlison มีโอกาสไปอีกครั้งที่สองครับ ลูกนี้โดน โอ้โหเสียดายมากเลยเมื่อกี้ชนเสาอ่ะ ถ้าชนเสาในเนี่ยมีโอกาสนะแต่ชนเสานอก หมดสิทธิ์เลยฮะ โอเคครับครึ่งแรกในลิเวอร์พูลเสมอกับอีเวนครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อฮะ อ่าอีเวนตอนนี้ต่อเกมมาที่โคลสครับ มาถึงมาเน่มาเน่ลูกนี้ ไม่ได้ครับ fake shot มาหนึ่งที ตอนนี้ถึงซาร่าแล้วซาร่าจ่ายมาให้ที่ Richarlison จะเอาตัวรอดได้ไหมเฮ้ยโอ้โห ฟาวเปล่าฟาว มาไปที่วาลติวาลติเห็นเพื่อนไหม จ่ายมาที่ซาร่าครับซาร่ามองแล้ว โอ้โหเข้าขวาซาร่าเหมือนจะมีอัมพาตนิดหน่อยนะ <laughs> ขวาซาร่านี่โอ้โหจุดบอดจริงๆจ่ายไม่ดีจ่ายไม่ดี ลูกนี้เคน ไหลมาที่ ตอนนี้ถึงโคลสแล้วฮะโคลสสวิตช์ไปทางกราบซ้ายไม่มีใครมาเติมครับเมื่อกี้ อ่าก็เปลี่ยนตัวกันนิดหน่อยฮะ เอาคินเข้ามาครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่า ไอคอนสามารถซื้อขายกันได้แล้วนะมีการอัพ patch มาใหม่นะฮะ ก็ไปสามารถ ไปเจอโรนัลโด อาร์ เก้า ได้เลยนะครับ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก ลูกยิงของ Richarlison นั่นเองครับ นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับลูกนี้โฉบเข้ามายังไงฮะเนี่ย ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ ลูกนี้โอ้โห position เก้าสิบเจ็ดนะฮะ ก็ยิงเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อ่า ลูกออกครับซาร่า ซาร่า โอเค ให้ที่ฟานไดครับ คีน Richarlison ไหลไปที่ซาร่าครับ ไปจุดนัดพบครับ Richarlison จุดนัดพบไกลเกินไปครับ ไม่ถึงเมื่อกี้ ไม่ถึงฝั่งฝันนะโอ้โหฟาวเลย อ่ะ เอากิริตออกครับปาเยตลงครับ ปาเยตยังอยู่กับเราคงเส้นคงวามากเลยนะฮะ เป็นสำรองแบบที่เหนียวแน่นมากเลยนะปาเยต วันนี้ซาร่าอ้าวซาร่าชนกันไม่ฟาวครับซาร่ายังไปต่อได้ครับซาร่าลูกนี้ไหลมาที่เคนเคนว่าไงโค้ชโค้ชโอ้โหโค้ชช้าไปหน่อยครับ ลูกนี้โอ้สกัดออกไปยังได้ไหมยัง ยังได้อยู่ครับ ฮาคิมิ ลูดิเกอร์ ไหลมาที่โค้ชครับ มานี่มีโอกาสหนึ่งครั้งโอ้โหเคน จังหวะไม่เป็นใจกันหมดเลยครับโอ้เคนไม่ถึงครับ ลูกนี้เริ่มหมดแรงกันแล้วครับโอเค ลิเวอร์พูลชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับจากการทำประตูของ Richarlison นั่นเองครับผม ก็เกมแรกก็ถือว่า Richarlison ก็มีมีบทบาทพอสมควรนะฮะ ทั้งมาล้วงล้วงบอลนะครับในแดนกลางแล้วก็จ่ายออกข้างไปที่ซาร่านะฮะ แต่เกมเมื่อกี้นี้กลับซ้ายไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่นะขึ้นแต่ซาร่านะครับ โอเคเกมที่สองครับเกมนี้ก็ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนเหมือนเดิมนะฮะเป็นเจ้าบ้านเหมือนเดิมครับจอร์จินโญ่ไหลมาที่กิริตครับกิริต กิริตเฉียงเลนมานิดนึงครับไปต่อไม่ได้ต้องคืนหลังฮะจอร์จินโญ่ อ่ะไหลมาที่กิริตครับ Richarlison ลูกนี้หนึ่งทีสองที เป็นจังหวะแล้วโอ้โห คิดช้าไปนิดนึงฮะ เมื่อกี้ถ้ายิงก็มีโอกาสที่จะแบบ มีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านี้นะ ลูกนี้ซีซ่าโอ้โหซีซ่าซีซ่าลูกนี้อือหือหลุดกรอบไปนิดนึงฮะซีซ่าลูกนี้ปั่นโค้งๆครับ อ่ากูตัว มาง่ายๆที่เปอร์ตีครับเปอร์ตีไหลมาที่จอร์จินโญ่ครับ กิริตต่อครับ กิริตว่าไงครับกิริต กิริตไหลมาที่จอร์จินโญ่ครับ Richarlison วาลติ เพอร์ตี ซาร่าครับ ซาร่าตอนนี้ ซาร่าขึ้นมาหนึ่งทีจะไหลเข้ากลาง ฟาวก่อนแล้วลูกนี้ โอ้โหลูกนี้จะบอกว่า ชอบเหลือเกินครับแบบนี้ครับ แต่ <laughs> โอ้โหโอ้โดนดักทางได้อะเมื่อกี้อะ โอ้กำลังจะเข้าแล้วอะโดนหม่งออกซะก่อนฮะ โซล่าลูกนี้ไปได้ไหมครับ จีอันฟังโกโซล่าครับลูกนี้โอ้โหไม่ออกครับ จอจินโย โลแคทเทลลี่ครับ เมื่อกี้ฟานไดสกัดออกมาได้ครับ Richarlison มาแล้ว มีเพื่อนเติมไหมมีซาร่าครับซาร่า ขึงบอลมานิดนึงครับ Richarlison ชิปมาที่ซาร่าครับซาร่าลูกนี้โมงเข้าครับโอ้โห ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกโมงของโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองครับลูกนี้ครับ ไม่น่าเชื่อว่าซาร่าจะโมงก็ต้องเชื่อนะครับตอนนี้ โอ้โหมุมแคบมากๆเลยนะฮะโมงได้ไง โอเค มาร์ช จ่ายมาที่จอจินโญ่ครับ อินซิเย่ โลแคทเทลลี่ครับบาเลล่าครับ บาเลล่ารอเพื่อนเติมมาโอ้โดนดาวี สกิดนิดหน่อยครับอ้าวยังได้ครับได้อยู่ได้อยู่ลูกนี้แซมบอต้า ชิปมาลูกนี้อือหือเข้ามือกูตัวไปเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ กูตัวเล่นเร็วครับแต่ว่ากดกดเบาไปนิดนึงครับไก่จะทุ่มไกลครับโอ้โหโอ้โหลูกนี้ครับ สาจะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับหมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผม นะครึ่งหลังครับ โซล่าไหลมาที่จอจินโญ่ครับ ลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับ connection อ้าว อะไรเนี่ย อะไรโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เน็ตเรา เน็ตเรา ping แดงอยู่ๆถึงหน้าประตูแล้วอ่ะแล้วก็เสียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ โอ้โหลูกนี้ฮะ จะบอกว่าพลาดโดยที่แบบว่า เป็นที่เน็ตโดยตรงเลยนะโอ้โห ไม่รู้จะโทษใครดีโทษเน็ตตัวเองนี่แหละ เพราะตัวเองเป็นเจ้าบ้านนะฮะ ลูกนี้ไหลมาที่ Richarlison ครับ Richarlison ไปต่อไม่ได้ครับ อินซิเย่โอ้โหจะหมุนตัวมาหนึ่งครั้งครับแต่ไม่ผ่านครับ ลูกนี้ Richarlison ว่าไง ไม่ได้เหมือนกันครับลูกนี้โดนดักไว้ได้ครับ ซีซ่าโอ้รู้สึกว่าทีมนี้เขาใช้ นักเตะของอิตาลีนะ ที่สังเกตดูนะฮะอิตาลีเยอะเลยนะ เนี่ยโอ้ยเขาใช้อิตาลีทั้งนั้นเลยเฮ้ย เจ๋ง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  นี่โอ้โหอิตาลีทั้งนั้นเลยเฮ้ย เพิ่งสังเกตนะฮะโอ้โห เออดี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  ได้เจอแบบแบบนี้ก็ชอบนะ อ่าโอเคออกข้างก่อนครับ วาเลติไม่ไหวครับ ต้องพักพักผ่อนฮะสปินาโซล่าโอ้ไม่ผ่าน จะจ่ายไปที่โซล่าแต่ก็ไม่ผ่านฮะ เฮ้ยฟูอิตาลีเลยนะชอบชอบชอบครับ อ่าจอร์จินโญ่ไหลง่ายๆมาที่คีนครับคีน ไหลมาที่ซาร่าซาร่าหมุนตัวหนึ่งครั้ง ยังไปต่อได้ครับซาร่าว่าไงครับซาร่า หลุดการประกบแล้วหนึ่ง Richarlison โอ้โห ลูกนี้ จะไปแต่งเข้าซ้ายฮะเมื่อกี้นี้อือหือ แต่งเข้าซ้ายก็หมดโอกาสเลยเมื่อกี้ ถ้า เมื่อกี้ถ้า เปิดบอลขวานะก็น่าจะได้เปิดมากกว่านะเมื่อกี้ นั่นไปแต่งเข้าซ้ายซะนี่ โอเคมาร์ทเปลี่ยนตัวแล้วนะครับหนึ่งครับ ลูกนี้ซาร่ายังไปต่อได้ครับ ซาร่าว่าไงซาร่าโอ้โหหมุนตัวหนึ่งครั้งครับซาร่าโอ้โห นาทีที่แปดสิบเก้าครับลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากลูกยิงของโมฮัมเหม็ดซาร่าคนเดิมนั่นเองครับ ลูกนี้ครับ ภาพเลยครับ สุดยอดสุดยอด เน็ตเราก็ ไม่ค่อยจะดีด้วยฮะ <laughs> ติดติดดับดับโดนอีกลูกป่ะเนี่ย สปินาโซล่าจ่ายที่จอร์จินโญ่วาลาโฮวิก วาลาโฮวิก รอเพื่อนเติมครับ บาเลล่าไปต่อไม่ได้ครับลูกนี้ ลูกนี้ Richarlison กำลังอือหือโอเคครับลิเวอร์พูลก็ชนะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองฮะ จากการใช้งาน Richarlison นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบนะครับสายเลี้ยงจี้แล้วก็เข้าไปยิงปั่นไซส์นะครับแนะนำตัวนี้ครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ